เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับเราจะมาเข้าสู่ไมเคิลสาย jumpscare นะครับ เซอร์อยู่ไหนนะ อย่างแรกเลยเราก็กด ดูก่อนนะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ ถ้าเราเจอแผ่นไม้ อะไรอะที่มันทุบได้ก็ทุบไปเลยนะครับ ดูนะครับว่าคนอยู่ตรงไหนนะครับเซอร์อยู่ไหนนะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ค่อยๆไปค่อยๆไป เซอร์อยู่ที่แหละ What the fucker โอ้โห จะไปไหนจ้าเซอร์ ปล่อยไปก่อนนะรอปล่อยไปก่อน เราต้องหาคนนะครับ จับครับผมโอ้โห โจรมุมตึกนะครับ <laughs> สายเงียบครับผม โอ้โห เราดูต่อนะครับ สายเซอร์ดูต่อนะครับ ดีเขาอยู่ข้างบนนะ โจรมุมโอ้โห เฉียดทีเดียว สวัสดีจ้า ไปไหนเอ้าไปไหนแล้ว มานี่ก่อน <laughs> เล่นใหม่ขึ้นสายเงียบก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ดูนะ ดูว่ามีคนอยู่แถวไหน นี่คนทางนู้นหนึ่ง นี่นะครับ เขาอยู่ตรงนี้นะ โจรมุมตึก โอ้ยไม่โดน โดนไปสิครับทีหนึ่ง แล้วก็ไปต่อครับ เฮ้ยมีคนช่วยแล้วว่ะ ว่าไง ค่อยๆดูนะ อะไรล่ะอะไรล่ะ ฮะ โจรมุมตึก <laughs> โจรมุมตึกครับผมโจรมุมตึก เราหาคนนะครับ ดีๆคนอยู่แถวนี้คนอยู่แถวนี้คนอยู่แถวนี้ นี่นะ นี่เห็นแล้วอ่ะ โอ้โห ชิบหายครับค้างเลยครับผม เราต้องไล่นะ โจรมุมตึก <laughs> โจรมุมตึก <laughs> เหี้ย เหี้ยเกิน ไม่มีใครช่วยหรอกไม่มีใครช่วยเธอหรอก มาแขวนซะดีๆ มาปูที่นอนเลย เฮ้ยมีคนรักษาป่ะ อะไร ไปไหนอีกคนนึงอะ ไปไหนโอ้โหไม่โดน คนนี้ก่อนละกัน <laughs> อุ้ย ต้องอ้อมไปวะ ตะขอดีก็ได้ <laughs> นะครับเราเล่นสายเงียบนะสาย jumpscare นะครับโอ้โหโคตรสนุกเลยนะครับ เหมือนไม่มีคนนะแต่มีคนแถวนู้นอะ ไปทางนู้นว่ะ จูนมุมตึก <laughs> โอ้โห นิดเดียว เราเป็นสายฆาตกรวิ่งช้านะ เราไล่เลยนะ ยังไงเขาก็ไม่ทันนะ โอ้โหไม่โดน ทืบไม้ก่อน เราปล่อยไปนะ เฮ้ย เราปล่อยไปกันนะ เราหาคนนะ What? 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 ป้า โดน จะไปไหนล่ะ จูนมันติด <laughs> จะไปไหนแล้ว มานี่หน่อยสิโอ้โห คนปั่นไฟกันเยอะ จะเอ๋ ไปไหนแล้ว นี่โดนไปดิครับ เดี๋ยวมีคนจะมาช่วยนะ เราปล่อยไว้ก่อนนะ โอ้โหไม่โดนครับผมโอ้โห นิดเดียวนะ โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว เราไล่เรื่อยๆนะ เจ้าบนตึกไปเลยครับผม โอ้โห แกไม่สามารถทำอะไรฉันได้ โอ้โหเขาจะปั่นไฟเสร็จนะ เราต้องรีบทุบทิ้งนะ เนี่ยครับเครื่องปั่นไฟเครื่องสุดท้ายนะครับเราต้องรีบนะครับ นี่ไงมีคนปั่นไฟแล้ว จะเอ๋ รอนะครับ จนมุมตึกอ้าวไม่โดนหาย จนมุมตึก <laughs> ไม่ไปหรอก จะเอ๋โอ้ย โจรมุมตึกโอ้โหไม่โดน รอไล่เลยนะ โจรมุมตึกเอ้ยไปดี เราเล่นฆาตกรสายเงียบนะครับ เรารีบไปดูเครื่องปั่นไฟนะครับผม นี่ไงมีคนหนึ่ง What the fucker ฮือฮือฮือ เราห่วงเครื่องปั่นไฟนะครับ เราก็ไปดูอุ่นต่อ
And his name is John C.
What the fucker <laughs> มีคนช่วยแน่ ไม่มีว่ะ ต้องดูรอบๆนะครับ โอ้โห เราสบายครับผม เก็บ4ไปเรียบร้อยนะครับโอ้โห บอกเลยว่าร้อนจัดๆนะครับร้อนจัดๆนะครับโอ้โห 29,000เลยเห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โหมีคนเอา perk แมวมานะครับคนหนึ่งนะครับ โอ้โห ก็สุดยอดอ่ะ ก็สำหรับเป็นยังไงบ้างนะครับกับเกม Dead by Daylight นะครับ กับเจ้าไมเคิลสาย jump scare นะครับโอ้โหหน้าขาวซีดๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า